โฮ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  Welcome to Morgan City โอเคครับผมนี่อยู่ในเกม จี ที เอ Morgan City กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะพาไปดูกิจกรรม Merry Christmas นั่นเองก็ไม่รู้ว่าจะมีถึงวันที่เท่าไหร่นะ แล้วก็เข้าเรื่อง จี พี เอส รายชื่อสถานที่ต่างๆ แล้วก็ไปที่ Event แล้วก็ที่ลานกิจกรรม ก็ไม่รู้ว่าจะมีถึงวันที่เท่าไหร่นะ ก็รีบมาทำกันแล้วกัน โอเค ดูคลิปยาวไป
ไปดีกว่า
เฮ้ย มันไม่ไปต่อให้วะ มาร์กใหม่ โอ้ย เอ่อ ถึงแล้วนะ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้ โห ตกใจหมดแมว นั่นแหละ ถ้าถึงแล้วก็หาที่จอดรถนะ แถวๆนี้แหละ มา frame rate อาจจะตกหน่อยนะทุกคน ถ้าทุกคนมาถึงแล้วให้ทุกคนวิ่งไปเลยนะ อย่าสนใจอย่างอื่น ให้วิ่งไป วิ่งไปอีก ยังไม่ถึงนะทุกคน วิ่งไป ไปอีก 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 นั่นไงด้านหน้าเราถึงแล้ว เนี่ยลานกิจกรรม ให้ทุกคนเข้าไปเลย โอ้ย โอเค ถ้าทุกคนเข้ามาแล้วก็ให้วิ่งไปตรงบ้านหลังนั้นได้เลย วิ่งไป ยาวไป เจ้า โอ้ จะสังเกตเลยว่าคนอย่างเยอะ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากิจกรรมมันจะหมดวันที่เท่าไหร่นะ
ลิขิตใช่เลย
แล้วก็เรียกมาทำจะดีที่สุด ถ้าทุกคนมาถึงแล้วก็ให้มาที่ตรงนี้ได้เลยนะ อย่าไปตรงนั้นเลย มันไม่มีอะไรหรอก แล้วก็กด N
ไม่ทำแม่งเละ
เห็นไหมโอ้ยเสียงดังอ่ะทุกคนขออภัยด้วยนะ
เข้าเวรไม่ได้เข้าเวร
ขออภัยในเสียงด้วยโอเคแล้วก็มาหาที่โล่งๆนะกด N ได้เลย
ผมไม่ได้เข้าเวร
อาจจะ อ๋อโทษทีผมทำไปแล้วผมลืม มัน cooldown ห้านาที
ไอ้เหี้ยใครมันต่อยกันวะ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำได้แล้วนะคือทุกคนทำครั้งแรกใช่ไหมมันทำได้เลยให้มากดตรงนี้เลยนะ มันจะขึ้นว่าห้ามมาตรงมาใกล้บ้านหลังนี้นะให้ทุกคนไปหาที่โล่งๆตรงไหนก็ได้เลยนะ
ดึกดึก
อย่างอย่างนี้เนี่ยอันนี้คือได้แล้ว
ตอนนี้คนมันเยอะ
พอดีคนมันเยอะ แล้วอันที่ให้ดูเมื่อกี้มันคือเวลาต่อรอบที่เราทำได้ก็คือ หนึ่งรอบเราจะรี cooldown ห้านาทีนะ
รีเลือดรีเลือด
ก็รอบละห้านาทีแหละ
ไม่ได้เข้าเวร
นี่ก็ปั้นแล้วก็รอจะติด cooldown แป๊บหนึ่งนะไม่ใช่ห้านาทีทุกคน ก็ติด cooldown ประมาณนี้แหละ ก็รอ รอรอรอ
ไอ้ดาบดาบ
ไม่ต้องรอนี่ให้มาเอามาตรงนี้ได้เลย ตอนที่ผมทำผมนึกว่ามันต้องรอ ก็อย่างนี้ ชึบ เร็วสิ
ปั้นตุ๊กตาไม่ได้วะ
นี่ได้แขนแล้ว
ใหม่
ชี ว้าวมาแล้ว
ดาบใหม่ไหนดาบใหม่จะกลับไหนอะ
ช้าจัง อ่านี่ไง แล้วเราก็สามารถกดเก็บได้เลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันแลกของตรงไหนดิ ผมไม่แน่ใจว่าแลกของตรงไหนอ่ะเดี๋ยวไป เดี๋ยวผมพาไปเดินดูงานก่อนแล้วกันนะ ไปไปดูงานกันโอเคตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศงานนะนะ มาเดินดูด้านทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทัวร์เล็กๆน้อยๆแล้วกัน ก่อนจะจบคลิป ด้านหลังเงียบเหงามากเลยนะ ก็นี่เข้าถ้าจะเข้านี่ก็ต้องกระโดดนะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรต้องกระโดด ก็จะปิงๆหน่อยทุกคนคนมันเยอะใครเล่นคอมก็โชคดีหน่อย เล่นมือถือก็แหลกๆนะทุกคน นี่นะ
ขายให้ตัวนี้สองแสน จ่ายค่า
เห็นไหมตำรวจตำรวจตำรวจอยู่หมด
สกินนี่ไง
โอ้ ดูดูดูก็ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมากมันก็ตกแต่งนี่แหละ แต่อันนี้มันเอามาจากไหน
ตีขากันที่ลืม
มันหาจากไหนเอ่ย เดินดูเอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ย กิจกรรมที่สอง
ใครจะซ้อนท้ายกับกูมามา
อ่า นี้กิจกรรมที่สองนะทุกคน
ไอ้เหี้ยขับรถทีแม่งบังหน้าจอชิบหายเลยไอ้ไอ้ไอ้กวางเฮี้ยนั่น
โอ้โห ให้ทำอะไรเก็บเพนกวินเหรอ อันนี้ผมไม่เคยทำนะ
แทบไม่เห็นเลยอะ
ว้าว ไม่ได้ทำอะไรอะ เก็บ
แม่งโคตรบังหน้าจออะ อุ้ยแต่สวยนะเอฟ
เฮ้ ทำอะไรเอ่ย
ชนไม่ได้เลยอะ
ให้เก็บเหรอ เขาให้ทำอะไรอ่ะฮะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันให้ทำอะไรนะ ก็น่าจะประมาณนี้มั้ง แต่ขอเดินดูอีกหน่อยแล้วกัน ก็มาดูได้นะทุกคน ขำๆ สนุกสนุก ก็คงมีประมาณนี้ละมั้งก็ตัดจบเลยแล้วกันใช่ผมก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิววันคริสต์มาสในมอร์แกนแล้วนะ ก็อาจจะพาดูไม่ครบสักเท่าไหร่นะ แต่ก็พอประมาณนะ พอดีผมเองก็ยังไม่ได้สำรวจ เห็นมาอีเวนต์เข้ามามีคนบอกในไลฟ์ผมก็รีบมาอ่านเลยนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย